ครับ มาดูการวัดไฟ V-Bat นะครับ V-Bat ช็อตนะครับ อันนี้คืออาการ เสียบชาร์จแล้ว ชาร์จไม่เข้า นะครับ ทีแรกนึกว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ อันนี้คือขั้วบวกของแบตเตอรี่ นี่ขั้วลบนะครับ วัดที่แบตเตอรี่อ่ะ อันดับแรกเราวัดที่แบตเตอรี่นะครับ วัดที่แบตเตอรี่ว่ามีไฟไหม อ่าตั้งอ่าที่ตรงนี้ อ่าแบตเตอรี่ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟเลย อ่า เรามาวัดที่ขั้ว ขั้วของ ซ็อกเก็ต ซ็อกเก็ตขั้วแบตเตอรี่ที่บอร์ดเนี่ยนะครับ ซ็อกเก็ตขั้วแบตเตอรี่ที่บอร์ดนี้ นี่ตรงนี้ว่า เป็นยังไงแบบ reverse bias นะครับวัด ปุ๊บ อ่า เทียบกาวนะครับ นี่เทียบกาวอันนี้บวกอันนี้ลบ ช็อตเต็ม max เลยนะครับ เนี่ยคือช็อตเต็ม max เลยทั้งสองขั้วเลย อันนี้ลบ อันนี้บวกอันนี้ลบนี้บวกช็อตอ่าสลับ ช็อตนะครับอันนี้บอร์ดช็อตนะครับ อ่าอันนี้คืออาการของบอร์ดช็อตเรียบร้อยแล้ว ชาร์จยังไงก็ชาร์จไม่เข้านะครับ ลาย V-Bat ช็อตอยู่อ่าเดี๋ยวจะเสียบ ชาร์จให้ดูนะครับว่ามันขึ้นยังไง เสียบชาร์จ สั่นนะครับเสียบชาร์จแล้วสั่น มีตัวช็อตนะครับ เนี่ยขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ เนี่ยขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้ แล้วก็ไม่วิ่งเปอร์เซ็นต์ไม่วิ่งเลยอ่า ดูกระแสนะครับกระแสที่ อ่าตัว test ชาร์จ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิแอม สี่มิลลิแอมเองยังไงก็ชาร์จไม่เข้านะครับอ่าถอดออก ก็คือตัว ตัวแบต V-Bat เนี่ยช็อตอยู่ วัดไดโอดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย มีแบตช็อตอยู่ วีแบตช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวไหนมันช็อตนะครับ อ่า ดูนะครับ ดูอาการนะครับ ผมจะกระแทกไฟเข้าไป จะกระแทกไฟเข้าไป ตึ๊บ น่ะ เห็นไหมครับ ควันขึ้นเลย ฟึบ ฟึบ อ่า เห็นไหม วีแบตช็อต อืม โอเค จบงาน อ่ะ เราทำการเคลียร์ออกแล้วนะครับ ตัวที่มันช็อตก็คือ เห็นไหมครับ จุดนี้ นี่ จุดนี้ จุดนี้ นี่ นี่ C ตัวนี้ C ตัวนี้ ที่เราเคลียร์ออก เคลียร์ออกแล้ว นี่ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ C ตัวนี้นะครับ นี่ C ตัวนี้ นี่ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย เห็นไหม นี่ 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 C ตัวเนี้ย ช็อตอยู่ เคลียร์ออกไปแล้ว อ่า มาเรามาวัดดูทีนี้ วัดดูว่าหายช็อตหรือยัง อ่า ค่ากลับมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ค่ากลับมาแล้ว อืม ค่ากลับมาแล้ว โอเค ปิดจบ เทสชาร์จดู อืม ตอนนี้แบตมันยังไม่มี มีนะครับ เราต้องเสียบไว้นานๆ มันถึงจะ มันถึงจะขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้มันหายช็อตแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จบงานแล้วนะครับ ขึ้นเปอร์เซ็นต์ละ เมื่อกี้นี้ที่บอร์ดมันช็อต ที่ดีด C ออกไป นะครับ ก็คือ line V แบตช็อตนะครับ แล้วผมก็ทำการ ดีด C ทิ้งไป นะครับ ระเบิด หาตัว C ที่มันช็อตทิ้งไปแล้วก็ ชาร์จเข้า นะครับ ก็โอเค จบงานส่ง ก็เป็นเช่นนี้นะครับ ใครสนใจเรียนก็สมัครเรียนได้เลย สอนให้ไม่มีอั้นความรู้